เดี๋ยวน้องแพรรีวิวสวนหลังบ้านแม่ให้เบิ่งเด้อ เป็นดอกไฟแมงไม้มันคาดแล้วเนาะ อันนี้หม้อนต้มข้าวอันต้มมัน บ่อนให้หมูเพิ่น นี่ ต้นมักหุ่งเพิ่นนะปลูกเรียนไปพุ่น เพิ่นมักปลูกผักได้แม่ ดู ต้นมักหุ่งเพิ่นกะ ต้นตะไคร้ อันนี้ผักเพิ่นอันนี้ อันนี้สวนหลังบ้านเด้ออันนี้แม่ปลูกอันมะพร้าวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปปลูกอยู่สวนยางเพิ่นเพิ่นว่า อันนี้ผักอันใส่แกงหน่อไม้ อยู่บ้านแพเพิ่นเขาผักอีแงะอันนี้ อันนี้ผักหอมเปผักหอมมันหิ เป สวนเพิ่น ทางคุณหนานผักหอมเนาะทางพี่ผักหอมป้อมอันนี้ผักกาดน้อยเดี๋ยวเราก็จะโยนออกไปปลูกซ้ำ ขิง มีครบหมด ต้นกล้วยมันก็ปลูก มักบวบ มักบวบมากอันอหย่างมันก็ปลูกเลย ตะไคร้เต็มข้าง อยู่พุ่นต้นมักบวบบวบมันเพิ่นปลูก เดี๋ยวรีวิวอัน อันอันข้างๆบ้านให้เบิ่งเนาะ <laughs> บอนเพิ่น อันนี้แหละอันเดียนต้มให้หมู เตรียมคันรถนะ ข้างบ้านนะฟืนนะนี่ อันนี้เฮือนหลานสาวเนาะอันนี้ เฮือนหลานสาว หลานสาวอายุยี่ เศร้าเศร้าเศร้าสี่เศร้าสามปีมั้งเศร้าสามปีเพิ่นแตะเพิ่นเอาผัวแล้วแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดบ้านอยู่ข้างเฮือนแพหลังใหญ่อยู่ได้ โอ้ประมาณปีหน้านี่ก็เลี้ยวได้ขึ้นละ อันนี้รถตู้ รถตู้ที่น้องแพรซื้อให้อัน ให้พ่อกับแม่ อันนี้เป็นร้านขายของตอนนั้นแพรขายของซ้ำอยู่นี่แหละ ไปใส่กินอย่าง กีตาร์น้อยอันนั้น อันนี้ก็ข้างๆบ้านเนาะ อันนั้นจะเป็นครัว เป็นครัวนี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนอนอยู่นี่อยู่ตัวนี้เรามี สองห้องนอนเดี๋ยวที่ถ่ายทำถ่ายข้างในให้เบิ้งด้วยแต่ว่า เดี๋ยวถ่ายข้างนอกก่อน เบิ่งบรรยากาศอันโตยามแลงอยู่หน้าบ้านแพรมึงดูฝุ่นเต็มมึงดู มันติดทางอันนี้ถนนแดงเลยเบิ่งเขาเจ้าเห็นอย่างนั้นเด้อ ว่าแม่กับ แม่กับอันนั้นเขาเจ้าไปเบิ่งเขาเจ้ามองเฮ็ดสวนนะ อันนี้ก็หน้าบ้านน้องแพรเนาะ อันนี้หน้าบ้านน้องแพรอันนี้ ปูนเต็มเลยว่าสิเปลี่ยนสีเฮือนใหม่อยู่สีบ้านใหม่อันนี้ก็เป็นลาน วัดน้องแพรสิว่าสิเท เทกลางนี่เป็นเทดิน เทปูนเทหยังหมดแล้วเฮ็ดศาลาไว้หมู่คู่มา นี่ข้างๆบ้านน้องแพรเนาะอันนี้ ที่หาเงินเก็บเองเด้ เก็บเองเฮ็ดเอง ก็หมดหลายเติบอยู่เด้อนี่ บันยากาดยามแลง อันนี้บ้าวอัน เฮือนบ้าวนิพนธ์นั่น เฮือนแม่เฒ่าบ้าวนิพนธ์เฮือนน้องปิ่น ปากกันเลย อิน นี่ เฮือนน้องปิ่นบ้าวนิพนธ์นั่น เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่เบิ่งสองเท้าเพิ่น หึเขาเจ้ายังแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าอยู่ลาว
เออ
<laughs> ยังแข็งแรงอยู่เด้อ เขาเจ้าเฮ็ดสวนผัก
ส่วนได้
นี่เห็น
ครับ
ผักขาย
เฮ็ดอันปลูกผักขายพุ่นนี่แม่เพิ่นก็ไปเกลือหมูมาเนาะ
เพื่อหมูเลี้ยงหมูขายมีแนวหาเงิน
<laughs>
หาเงิน
นี่สวนผักเพิ่น เพิ่นปลูกผักขาย มีอ้อยมีหยัง
นี่แหละทำงานมู่ก็ท่ายฮุกไว้พร้อม ในเขากล้องพร้อม
<laughs> เออไปซื้อยากินเพิ่นว่า
ไปซื้อบัตรยัดน้ำ
เออ
ไปว่า ไปวัดไปว่าผู้เฒ่าว่ะ
นี่เขาเจ้าอันปลูกผักเนาะปลูกผักไว้ ขายไปเพิ่นว่าไว้ซื้อยกซื้อยากินเพิ่นว่า
ไป คนบ้านยาน้ำ
นี่ เพิ่นยังแข็งแรงได้นี่ ข้างๆหน้าบ้านแม่จะอยู่เฮือนเข้ากล้องเฮือนนะนะ นี่อันนี้หน้าบ้านแพรอันนี้ ตรงหน้าบ้านแพรเลยค่ะเจ้าเฮ็ดสวน นี่ ข้างบ้านอ่อนนิพนธ์นี่ละเฮือนบ้านนิพนธ์นี่ละเฮือนเพื่อนก็อยู่นั่น
แก้ละ
ยามแลงเนาะอันนี้
เกี่ยวขึ้นแน่ แย่ตัวเองที่ความมัก